ความจำระยะยาวในอดีตจำได้แม่นยำแต่เมื่อสูงวัยได้อ่านนิทานเล่านิทานให้หลานฟังพบว่าสามารถชะลอความจำระยะสั้นของผู้สูงวัยได้ ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแบบทำแบบฝึกหัดตัวเลขหาเกมหรือหาแบบฝึกหัดให้เล่นแต่ปู่ย่าตายายบางท่านมีภาระในการเลี้ยงดูหลานจะใช้เวลาในการทำเรื่องเหล่านั้นก็เป็นเรื่องลำบากนะคะ แต่หากเราใช้นิทานท่านยังคงเลี้ยงดูหลานได้ส่งเสริมพัฒนาการของหลานได้และขณะเดียวกันความจำระยะสั้นของท่านก็ดีขึ้นสรุปก็คือเด็กเขามีคำศัพท์มากขึ้นเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นปู่ย่าตายายเองก็ทำให้เรื่องของความจำระยะสั้นดีขึ้นด้วยนะคะเมื่ออ่านนิทานแล้วผู้สูงวัยก็ได้ใกล้ชิดกับหลานช่วยลดช่องว่างระหว่างวัยเนาะ แล้วก็ทำให้เกิดความภูมิใจนะผู้สูงวัยของเราก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ตัวเองมีคุณค่าและที่สำคัญได้ใกล้ชิดหลานมากขึ้นเราจะพบว่า ภาวะผู้สูงวัยหลายๆบ้านเนี่ยรู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีคุณค่านะคะรู้สึกว่าเข้ากับลูกหลานไม่ค่อยได้บางบ้านก็มีแบบนี้นะคะ เลือกนิทานให้เหมาะสมตามความชอบของวัยเด็กเช่น เรื่องราวสนุกสนานสีสันสวยงามดึงดูดความสนใจตัวอักษรขนาดใหญ่เขียนถูกต้องชัดเจนตัวหนังสือไม่เยอะใช้ภาษาง่ายๆ เรื่องนิทานให้เหมาะสมกับผู้สูงวัยเช่นตัวอักษรใหญ่อ่านได้ง่ายขนาดหนังสือถือได้ถนัดมือนะคะ อ่านและเล่านิทานให้บ่อยเท่าที่จำได้แต่หากต้องการให้เห็นผลชัดเจนควรทำทุกวันสม่ำเสมอนะคะ ให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุในการเลือกนิทานให้เหมาะสมกับวัยของเด็กและตนเอง และเทคนิคการอ่านเล่านิทานที่หลากหลายเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม
ป้าแหม่ม
ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มาป้า